สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ถ้ามีที่ดินแปลงที่เราซื้อใหม่ๆ ถมใหม่ๆ ดินที่เอามาถมก็ไม่ใช่ดินที่ดี เราจะเริ่มเพาะปลูกพืชผักอย่างไร เรามาดูกันนะคะสำหรับดินที่ทิ้งรกร้างว่างเปล่าเอาไว้ แล้วก็มีหญ้าขึ้นมากมาย เราอย่าไปคิดว่าหญ้านั่นคือศัตรูนะคะ ให้เราคิดว่าหญ้าเขามาช่วยเราในการทำสวนนะคะ เราจะใช้ประโยชน์จากหญ้าที่รกร้างว่างเปล่านี้ เราจะรื้อหญ้าเอามาใส่โคนต้นกล้วย เพราะว่าพืชชนิดแรกที่เราจะลงในผืนแผ่นดินผืนใหม่ ก็คือต้นกล้วย ต้นกล้วยเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ เขาจะดูดซับน้ำเอาไว้ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ปกคลุมดินไว้อย่างดี ต้นกล้วยที่เราปลูก เราจะไม่ปล่อยให้โคนของเขาโล่งนะคะ เราจะใส่เศษฟาง แล้วก็ใส่ขี้วัวเข้าไปด้วยค่ะ ดังนั้นโคนของต้นกล้วยจะเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เราจึงสามารถปลูกพืชที่สองถัดออกไปได้อีก นั่นก็คือกอตะไคร้นะคะ ปลูกตะไคร้เลย ตะไคร้ทำไมจึงปลูกตะไคร้ไว้รอบๆต้นกล้วย ก็เพราะว่ารอบๆต้นกล้วยมันอุดมสมบูรณ์เห็นไหมคะเขาก็จะแชร์กัน แชร์เวลารดน้ำก็ประหยัดพื้นที่นะรดที่เดียวได้สองอย่างเลย แล้วก็แชร์ความอุดมสมบูรณ์จากฟางจากขี้วัวด้วยนะคะ ความชุ่มชื้นจากใบกล้วยที่คอยปกป้องแสงแดดให้กับต้นตะไคร้ด้วย นอกจากนั้นเราสามารถที่จะปลูกตะไคร้แยกออกมาต่างหากได้นะคะ ตะไคร้เป็นพืชที่ปลูกง่ายมากเลย เราจะปลูกก่อนฝนนะคะ พอฝนลงมาเป็นฤดูฝนเขาก็จะแตกกอแบบนี้ ตอนนี้หมดหน้าฝนแล้วเป็นฤดูหนาวนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เราก็สามารถเก็บกินเก็บขายได้ตลอดเลยนะคะ เขาโตเต็มวัยแล้ว ถามว่าใส่อะไรทำไมปลูกตะไคร้แล้วมันงามเหลือเกินนะคะคำตอบก็คือใส่ขี้วัวนะคะ ใส่ขี้วัว แล้วต่อจากนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดเป็นระยะระยะนะคะ เขาก็จะงามๆแบบนี้ แต่หลักๆก็คือขี้วัวค่ะท่านผู้ชม เมื่อเราเก็บกินเก็บขายแล้วเราก็เตรียมแถวที่สองละทีนี้ แถวที่สองจะพิเศษกว่าแถวที่หนึ่งอันนี้ครูหนูเพียรปลูกเสร็จไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือเราจะขุดดินห่างจากกอเดิมนะคะห่างจากกอเดิม1 เมตร ขุดลงไป15 จอบ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เศษอาหารลงไปนะคะ ใส่เศษอาหารลงไปแล้วก็กลบด้วยดิน เสร็จแล้วก็เอา เอาหัวตะไคร้มาปลูก แต่ไม่ได้ปลูกไม่ใช่ว่าไปเด็ดมาแล้วก็เอามาปลูกเลยนะคะ ต้องเอาไปชำน้ำให้เกิดรากก่อน แล้วครูหนูเพียรอยากให้มันดีกว่านั้นก็คือ พอมันเกิดรากแล้วเราเอาไปปลูกอนุบาลไว้ก่อนนะคะ ให้เขาเกิดกอเล็กๆแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยเอามาปลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำ เมื่อเขา รากเดินแล้วดีแล้วสมานกับดินรอบๆดีแล้ว เราค่อยโรยด้วยขี้วัวหรือปุ๋ยชีวภาพนะคะ เป็นระยะระยะรดน้ำทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้ค่ะ ตะไคร้เขาเป็นพืชที่ดูแลง่าย ถามว่าดินที่ไม่ดีนี่จะสามารถปลูกถั่วฝักยาวได้กินไหมเนี่ยนะคะ อันนี้คือที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คือเป็นคำตอบได้เลยนะคะ เขาสามารถปลูกถั่วฝักยาวแล้วเก็บกินได้ทุกวันค่ะท่านผู้ชมเนี่ย มีให้กินทุกวันเก็บ ตำถั่วได้ทุกวันเลยอุ้ยเพราะอะไรก็เพราะว่าเราปฏิวัติดินที่ไม่ดีด้วยสิ่งนี้นะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือฟางใช่ไหมคะ เศษฟาง ใต้ฟางมีอะไรนะความลับ ใต้ฟางก็คือขี้วัวนั่นเองนะคะ เราสามารถปฏิวัติดินโดยใช้ฟางและขี้วัวนะคะ อันนี้คือความสำเร็จที่เป็นเชิงประจักษ์ให้ท่านผู้ชมได้เอาไปปฏิบัติตามได้เลยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ต้องการพลิกฟื้นผืนดินของตนเอง ที่รกร้างว่างเปล่าเป็นดินไม่ดีนะคะ จะเริ่มต้นอย่างไรนะคะ ก็คงจะได้ข้อคิดบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ผู้อื่นดูด้วยนะคะ ขอบคุณท่านที่ติดตามและรับชมคลิปครูหนูเพียรอยู่เป็นประจำ ท่านที่เข้ามาใหม่ ให้กำลังใจครูหนูเพียรด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ